มาที่นี่ยังไงล่ะลูก
ว้าว
นี่ลูกเขาต้องใช้ห่วงยางในการเล่นนะมาแบกมาเดี๋ยวพ่อช่วย ไปเลยลูก
อ้าวแล้วของหนูล่ะคะ
เอาก็ถือไปเองที่ปิ่นมุกแค่นี้เอง
พ่อคะช่วยหนูด้วยค่ะ
อะไรเหรอใบหยก อ๋อปิ่นมุก นี่ลูกแกล้งน้องอย่างนั้นเหรอ เย้ เป็นไงเล่าปิ่นมุกแพ้ไปดิ เย้วู้ฮู้วู้ฮู้แพ้ไปดิแพ้ไปดิ อ่าวันนี้วันเกิดหนูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหูคุณพ่อพาหนูมาถึงไอคอนสยามเลยเหรอคะเนี่ยว่าแต่มาทำอะไรที่ชั้นหกเหรอคะ
มาที่นี่ยังไงล่ะลูก
ว้าว ว้าวที่นี่ที่ไหนเหรอคะคุณพ่อ
ที่นี่คือเมกาฮาร์เบอร์แลนด์ไอคอนสยามยังไงล่ะลูก
ว้าว
ไปไปไปเครื่องเล่นมากมายสไลเดอร์ไปลองไปเล่นดูลูกไป
ค่ะ
<laughs> เออเด็กๆดูมีความสุขนะเนี่ยรู้งี้น่าจะพามาเล่นตั้งนานแล้ว
เฮ้ยคุณพ่อหนูอยากเล่นเครื่องเล่นนั้นน่ะ
เออพ่อว่าไปเล่นอันอื่นดีกว่าลูก
หนูก็อยากเล่นนะคะพ่อ
งั้นไปเลยลูก นี่ลูกเขาต้องใช้ห่วงยางในการเล่นนะมาแบกมาเดี๋ยวพ่อช่วย ไปเลยลูก
อ้าวแล้วของหนูล่ะคะ
เอาก็ถือไปเองที่ปิ่นมุกแค่นี้เอง ไปกันเถอะลูก
ได้เลยค่ะพ่อ เฮ้ยนี่มันที่ชูดบอลแข่งกันนี่นะเข้าไปเล่นดีกว่า เธอเสร็จฉันแน่ปิ่นมุก เธอคิดว่าฉันกลัวเธอเหรอใบหยก เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงใบหยกเฮ้ยเก้าคะแนนแล้วเหรอเนี่ย พ่อคะช่วยหนูด้วยค่ะ
อะไรเหรอใบหยก
ฮะคุณพ่อช่วยหนูด้วยค่ะ
อ๋อปิ่นมุก นี่ลูกแกล้งน้องอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวพ่อช่วยเองใบหยก หนูโดน
เย้
เย้ เป็นไงเล่าปิ่นมุกแพ้ไปดิวู้ฮู้ เย้วู้ฮู้วู้ฮู้แพ้ไปดิแพ้ไปดิ ว้า
โอ้
ว
ที่นี่มีหลายโซนมากเลยค่ะพ่อ
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปโซนจำนะโซนกระโดดของเล่นเยอะแยะมากมายเลยไปลูกไปเดี๋ยวพ่อพาไป อ่ะไปเล่นเลยลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ให้น้องเขาเล่นก่อนสิเขาเป็นน้องน่ะ หนูรออยู่ก่อน ไปเลยลูก เอาเก่งลูกเก่งเออเก่งลูกเออเออเก่งลูกเก่ง เอาเก่งลูกเก่ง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  เออนั่นแหละลูก
สนุกมากเลยค่ะพ่อ
<laughs>
ตาหนูแล้วใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วลูกไปเลยลูกไปไป แต่เดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ เอาคราวนี้ปิ่นมุกใช่ไหมลูก นี่เพิ่มความเร็ว
เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยคุณพ่อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่คุณพ่อแกล้งหนูทำไมคะ
พาไปเล่นอันอื่นต่อลูกไม่ต้องสนใจลูกรออยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อจะไปกระโดดกับน้อง อ่าผู้เล่นต้องยืนตรงนี้นะเด็กๆตรงเทมโพลีนตรงนี้และหนูก็จะขึ้นไปอยู่บนจอนั้นเป็นตัวละครในเกมเลยลูกน่าเล่นไหมล่ะลูกมันจะมีภาพเราที่กระโดดเทมโพลีนตรงนี้แค่เพียงเรากระโดดมันก็จะอยู่ในจอนะลูกใครอยากเล่นบ้างลูก
รู้ค่ะ
ปิ่นมุกรอก่อนใบหยกเล่นเลยลูก
เย้
เอาลูกโดดลูกเออเออเออเก่งกว่าปิ่นมุกมากเลยลูกเออโดดโดดเอ้ย ไปเลยลูกไปเลยโอ้โหสนุกน่าดูเลยลูก
พ่อคะ หนูก็อยากเล่นเหมือนกันนะคะ
ดูน้องเล่นไป แค่พ่อดูพ่อก็มีความสุขแล้ว ถ้าหนูขึ้นไปเล่นน่ะ พ่อคงจะไม่สนุก
พ่อไม่รักหนูเลยอ่ะ ให้แต่น้องเล่นเกมไม่ให้หนูเล่นด้วยเลย
ปิ่นมุกทำไมไม่ไปเล่นกับพ่อกับน้องล่ะลูก
คุณพ่อให้แต่น้องเล่นเครื่องเล่นค่ะ แต่ไม่ให้หนูเล่นด้วยเลย
ฮะแม่ก็เอาเงินให้เล่นหมดทุกคนเลยนะแต่ทำไมพ่อไม่เล่นกับหนูเลย
ก็คุณพ่อนะสิคะ รักลูกไม่เท่ากันอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ นี่คุณ
เฮ้ย
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
เอา ผมก็เล่นกับลูกแล้วไงคุณ
ก็ปิ่นมุกบอกฉันหมดแล้วว่าคุณเล่นแต่กับใบหยกไม่เล่นกับปิ่นมุกเลย
ผมพาลูกไปเล่นสไลเดอร์บูมแมลงแบบโค้งไงคุณ แถมยังพาลูกเล่นบอลด้วยคุณโยนบอลน่ะโยนบอลแข่งกันนะคุณ
แต่คุณพ่อน่ะโยนบอลใส่พี่ปิ่นไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ เล่นบอลคุณพ่อก็โยนใส่หนูด้วย
อ้าวใบหยก
ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อีกถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกฉันจะไม่ให้คุณมาเล่นฮัมเบอร์แลนด์อีกแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้นะคุณ ผมยังอยากมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ต่อมันมันสนุก ผมแค่แกล้งลูกเล่นนะคุณ ยกโทษให้ผมได้ไหมคุณ ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อนะลูกครั้งนี้พ่อสัญญาว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะทำแบบนี้นะลูกนะ
ปิ่นมุกให้อภัยพ่อเขาไหมลูก
ให้อภัยค่ะ แต่คุณพ่อต้องเล่นกับหนูและให้หนูเล่นเครื่องเล่นกระโดดนั้นด้วยนะคะ
ได้ลูก พ่อจะพาหนูเล่นกระโดดตรงนี้และจะพาหนูไปเล่นทุกอย่างเลยในฮาร์เบอร์แลนด์นะลูกนะ
อืมดีแล้วล่ะคุณ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โดดเลยปิ่นมุกโดด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โก
เห็นไหมคุณให้ครอบครัวเล่นด้วยกันสนุกกว่า
ใช่แล้วคุณ
โกวาที่หนูอยากใส่โก
สนุกมากเลยคุณเก่งมากปิ่นมุกโดดเลยลูก
สู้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 
โกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวา
เก่งมากลูกเก่ง
เออ
ทำไม
มาก
เฮ้ยเฮ้ย
โคตรเท่ พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
เออเก่งมากเลยลูกเก่งลูกเออเก่งมาก
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยาก
แล้วหนูสองคนได้หมวกน่ารักน่ารักนี่ยังไงอะลูก
ใช่แล้วค่ะ สามารถเอาใบเสร็จไปแลกของพรีเมียมได้
แต่ว่าหมวกนี้น่ะพ่อขอใส่ได้ไหมลูกลูกใส่ไม่เหมือนนะลูก
เออแล้วหนูจะใส่อะไรเหรอคะพ่อ
อ้าวก็ไม่ต้องใส่สิพ่อกับน้องจะใส่ถ่ายรูปด้วยกันเอาไปเลยลูกใบหยก
ขอบคุณค่ะพ่อ คุณพ่อเช็คให้หนูด้วยได้ไหมคะ
หนูก็เช็คเองสิ ไปใบหยก เราไปกินโอพับแล้วไปเช็คกันข้างนอกกันเถอะลูกไปไป ไปลูกไปเช็คไปเช็คกันเถอะลูกไปไป
ฮ่าเช้าแล้วเหรอเนี่ยทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่มาปลุกกันนะ เอ้าคุณพ่อเช้าแล้วทำไมไม่รีบปลุกหนูล่ะคะ
เอาลูก ก็พ่ออยากให้หนูนอนเยอะๆไงลูกจะได้พักผ่อนให้เพียงพอไงเอ้า แล้วพวกลูกจะรีบตื่นไปไหนอะลูก
ก็หนูจะรีบตื่นเช้าไปซื้อขนมไงคะหนูขอตังค์คุณพ่อได้หรือเปล่าคะ
อ๋อไปซื้อขนมอย่างนั้นเหรอ กี่บาทละลูกมาเดี๋ยวพ่อจะเอาให้สิบบาทพอไหมลูก
อ่าสักสามร้อยได้ไหมคะพ่อ
เอ้า จะซื้ออะไรเยอะแยะอะลูก
ก็หนูจะซื้อขนมโอพับให้ครบสองร้อยสี่สิบบาทไงคะพวกเราจะได้หมวกน่ารักน่ารักด้วย
อันนี้ลูกเอาเงินไปซื้อขนมโอพับนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไปไป ขนมโอพับอย่างนั้นเหรออยากกินกับลูกจังเลยทั้งรส sweet Korean เผ็ดนิดๆนัวหน่อยๆอร่อยมากและอีกรสหนึ่งรส extreme spicy Korean นี่แหละเผ็ดมากสะใจวัยรุ่น <laughs> ต้องรอกินกับลูกซะแล้ว ขนมโอพับ
มาแล้วค่ะพ่อ
เอา ได้ใส่อะไรมาลูกนะ เอา แล้วหนูสองคนได้หมวกน่ารักน่ารักนี่ยังไงอะลูก
อ้าวก็นี่คือของแถมที่หนูซื้อครบสองร้อยสี่สิบบาทไงคะ
อยากใส่จังเลยอะ อ้าว แล้วหนูสองคนได้หมวกน่ารักน่ารักนี่ยังไงอะลูก
สามารถเอาใบเสร็จไปแลกของพรีเมียมได้ตุ๊กตาผ้าห่มสุดน่ารักผ้าคลุมสุดเท่หรือแก้วน้ำสุดคูลได้ที่เพจโอพับ ขนมโอพับค่ะพ่อมีสองรสให้เลือกเลย
เออขนมโอพับมันน่ากินมากเลยนะลูก แต่ว่าหมวกนี้น่ะ พ่อขอใส่ได้ไหมลูกลูกใส่ไม่เหมือนนะลูกเอามาให้พ่อดีกว่าลูกนะพ่อจะได้ใส่ถ่ายรูปกับน้องพอดีเลย
หนูก็อยากใส่เหมือนกันนะคะพ่อ และอีกอย่างคุณพ่อหัวหลุนน่ะใส่ไม่เหมือนหรอก
มาเอามาเลยลูกมา น่ารักไหมลูกใบหยก
น่ารักมากเลยค่ะพ่อ เออแล้วหนูจะใส่อะไรเหรอคะพ่อ
อ้าว ก็ไม่ต้องใส่สิพ่อกับน้องจะใส่ถ่ายรูปด้วยกัน หนูก็กินขนมโอพับไปนะลูกนะ มันมีผงอยู่ในซองด้วยเอามา shake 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 กินได้นะ อ่ะเดี๋ยวพ่อ shake ให้นะลูกนะเพราะว่าในขนมโอพับเนี่ยมันมีผงอยู่ในซองแล้วเอามาใส่ในซองแล้วพ่อก็จะ shake ให้ลูกนะ
หนูชอบ Extreme Spicy Korean ค่ะ
โหเรียนอะไรให้น้องเลือกก่อนสิ เลือกเลยลูก
หนูชอบ Sweet Korean ค่ะ
มาลูกมาเดี๋ยวพ่อ shake ให้นะลูกนะ อืม นี่ไงลูก ผง shake ที่อยู่ในซองผง sweet spicy Korean ลูกวู้ฮู้ อ้าวอ้าว นี่ดูสิ อยากให้เผ็ดเท่าไหร่ก็โรยลงไปเลยลูกอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะจากนั้นเราก็ shake ลูก
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โก โกวาคิมิซึ
shake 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 shake
นี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ
อ่าได้แล้วใบหยก นี่ รส sweet Korean นัวนิดๆเผ็ดหน่อยๆอร่อยแน่นอนลูก sweet Korean พ่อ shake มาให้เลยลูกเข้าถึงเนื้อขนมอย่างแน่นอนลูกเอาไปกินเลยลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
เอาไปเลยลูกใบหยก
ขอบคุณค่ะพ่อ คุณพ่อเช็คให้หนูด้วยได้ไหมคะ
หนูก็ shake เองสิ ไปใบหยก เราไปกินโอพับแล้วไป shake กันข้างนอกกันเถอะลูกไปไป ไปลูกไป shake ไป shake กันเถอะลูกไปไปไป
คุณพ่อไม่รักหนูเลย รักลูกไม่เท่ากันอีกแล้ว ขนมโอพับรส Extreme Spicy Korean ถ้าคุณพ่อ shake ให้คงอร่อยน่าดู
ปิ่นมุก หนูมานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้ลูก
ก็คุณพ่อนะสิคะ shake ขนมโอพับให้น้อง แต่ไม่ shake ให้หนู คุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะ
อ้าว นี่มันขนมโอพับรส Extreme Spicy Korean นี่ เผ็ดร้อนโดนใจสายเผ็ดร้อน ยิ่งกินยิ่งเผ็ด ยิ่งกินยิ่งอร่อยนี่ งั้นให้แม่ shake ให้ไหมลูก ให้แม่เขย่าให้นะ
ก็ได้นะคะ แต่ว่าหนูอยากให้คุณพ่อเช็คให้มากกว่า หนูอยากรู้ว่าคุณพ่อรักลูกเท่ากันหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ นี่คุณ
อะไรคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณไม่เช็คขนมให้ลูกคุณรู้ไหมว่าการเช็คขนมอ่ะมันทำให้อร่อยแล้วก็เพิ่มความเผ็ด
ผมก็ให้เงินลูกไปซื้อกินแล้วไง แล้วทีนี้ ผมก็เช็คให้ใบหยกแล้วปิ่นมุกก็เช็คให้ตัวเองมันจะเป็นอะไรอ่ะลูกฮะ
แล้วคุณถามลูกไหมว่าลูกอยากเช็คเองหรือเปล่าคุณเช็คให้แต่ใบหยกแบบนี้ปิ่นมุกเขาจะเสียใจนะคุณ
ใช่ค่ะ หนูเสียใจมาก ถ้าคุณพ่อเช็คขนมโอพับให้หนู หนูอาจจะได้กินขนมที่มันอร่อยมากกว่านี้
อย่างนั้นเหรอลูก นี่พ่อเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอ คุณผมขอโทษนะ ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูก ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
หนูให้อภัยให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องเช็คขนมโอพับรส Extreme Spicy Korean ให้หนูนะคะ
แล้วคุณก็ต้องเช็ครส Sweet Korean ให้ฉันด้วยนะ
ได้ลูกเดี๋ยวพ่อจะเช็คขนมโอพับให้ลูกเองและพ่อก็ขอสัญญานะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พ่อ จะรักลูกไม่เท่ากันนะลูก
ค่ะ
อืมดีแล้วล่ะคุณ
อ้าว
แก้วมีใบเดียวค่ะพ่อ ทำยังไงดีคะ
มีใบเดียวพี่ปิ่นเขาเป็นคนเอามาก็ต้องให้พี่ปิ่นเขาเป็นคนกินนะลูกนะ
เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้วว่าพ่อรักลูกเท่ากันแล้วน่ะ
ใช่แล้วลูกพ่อรักลูกเท่ากันแล้ว
เอ่อ คุณพ่อ อันนี้โหลใส่อะไรเหรอคะคุณพ่อ
แก้วใส่น้ำของใบหยกยังไงล่ะลูก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะลินก่อนได้ยังไงก็ต้องให้น้องกินก่อนสิหนูเป็นพี่หนูต้องเสียสละนะลูก
หนูก็หิวเหมือนกันนะคะพ่อ
หุบปาก อ้าวอะไรลูก
พ่อคะ ทำอะไรอยู่เหรอคะ น้ำส้มนี่นะ
อ้าว อยากกินน้ำส้มเหรอลูก ไปไปไปเอาแก้วมาคนละใบไปไป
ได้เหรอคะ
อ้าว
นี่ค่ะพ่อ แก้วของหนู พ่อคะ แก้วมีใบเดียวค่ะพ่อ ทำยังไงดีคะ
มีใบเดียวพี่ปิ่นเขาเป็นคนเอามาก็ต้องให้พี่ปิ่นเขาเป็นคนกินนะลูกนะ
คุณพ่อรักลูกเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกพ่อพ่อสัญญาไว้แล้วนี่ ว่าพ่อจะรักลูกให้เท่าๆกันไง
งั้นหนูลินก่อนเลยนะคะ
เฮ้ย โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาแก้วมาให้ก่อนนะลูกนะ นะ
งั้นหนูขอลินนิดนึงนะคะ
ลินอะไรลูก เออ กินพร้อมกันดีกว่าลูกเดี๋ยวพ่อลูกไปเอาแก้วมาให้นะลูกนะ
ค่ะ
หนูใช้แก้วนี้นะ
ค่ะ
แล้วใบหยกเดี๋ยวพ่อไปหยิบมาให้
ค่ะ เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่าพ่อรักลูกเท่ากันน่ะ
ใช่แล้วลูกพ่อรักลูกเท่ากันแล้ว นี่ลูกแก้วใบหยกอ่ะอ่ะถอยหน่อยลูกอ่ะนี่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  ใหญ่จังเลยใหญ่จังเลยโฮเลยเลยเลยฮิโฮ
เอ่อคุณพ่ออันนี้โหลใส่อะไรเหรอคะคุณพ่อ
แก้วใส่น้ำของใบหยกยังไงล่ะลูก
เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังอะน่าน่า ก็น้ำมันก็มีแค่นี้แก้วใหญ่แค่ไหนเทไปมันก็ปริมาณเท่ากันแหละ
ใช่แล้วลูก
อ๋องั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะลินก่อนได้ยังไงก็ต้องให้น้องกินก่อนสิหนูเป็นพี่หนูต้องเสียสละนะลูก
แต่หนูก็อยากกินเหมือนกันนะคะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ให้น้องกินก่อนสิลูก เดี๋ยวให้พ่อ ลินให้น้องก่อนนะลูกเดี๋ยวหนูค่อยกินนะ ไป
欲望の街歌舞伎町。
เออคุณพ่อคะลินให้หนูได้หรือยังคะ
มันยังไม่ถึงขวดที่ยี่สิบหกเลยนะลูก ฮะ
หนูก็หิวเหมือนกันนะคะพ่อ
หูปาก เอาละ มันเหลือแค่นี้เองนะลูกโอ้ย ลินให้ปิดมุกก็แล้วกันนะเนี่ย
ให้หนูกินแค่นี้จริงๆเหรอคะพ่อ
เออน่าก็เท่ากันอยู่นี่เห็นไหม ครึ่งแก้วนิดๆนะลูกเห็นไหมของใบหยกก็ครึ่งแก้วของหนูก็ครึ่งแก้วไงลูก อ่าไปเลยลูก อ่านี่นะลูก ของใบหยก
จริงเหรอคะพ่อ
อ่ะใช้หลอดดูดเลยลูก เออ
ซ่ามากเลยปิ่นมุกซ่ามากเลย
เอออร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะพ่อคุณพ่อลองกินดูสิคะ
อ่าได้เลยลูก
ปิ่นมุกมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
หนูไม่ได้มาทำอะไรหรอกค่ะแม่ หนูแค่มาขี้ แม่ออกไปห่างๆหนูนะคะ ไส้หนูเน่ามากและอีกอย่างขี้หนูเท่าเรือดำน้ำเลยค่ะแม่
แต่สีหน้าแบบนี้พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วใช่ไหม
แม่รู้ได้ยังไงคะ
ปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะ
กินเลยลูกกินเลยกินเลยลูก
นี่คุณ
คุณแม่
อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
อะไรล่ะคุณ เรื่องที่ผม ลินน้ำส้มให้ไม่เท่าเทียมอย่างนั้นเหรอคุณ ผมก็ลินให้ลูกทั้งสองคนแล้วไงคุณดูเนี่ย
คุณก็ดูแก้วน้ำสิคุณให้ปิ่นมุกเล็กนิดเดียวแต่ของใบหยกแก้วเบ้อเริ่มเลยถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันแบบนี้ต่อไปพวกเราจะไม่อยู่กับคุณแล้ว
อย่างนั้นเหรอคุณ ปิ่นมุก คุณผมขอโทษนะ ผมนี่เป็นพ่อที่แย่จริงๆเลยอ่ะ งั้นครั้งนี้ พ่อขอโทษนะลูกยกโทษให้พ่อได้ไหมปิ่นมุก
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
ยกโทษให้ค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อนะพ่อสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันนะลูก
อืมดีแล้วล่ะคุณ